ละครสั้นเรื่องเด็กน้อยมหัศจรรย์ไปดูกันเลยค่ะ คอกฟรี คอกฟรี เยลลี่ นี่ยังไม่หลับอีกเหรอ ฉันจะหลับแล้วนะ โอ้ยไม่เป็นไรปีโป้ เธอนอนไปก่อนน่ะ ฉันยังไม่อยากหลับเลย เออเออ เฮ้ย ห้าชั่วโมงแล้วยังไม่หลับอีกอ่ะ จะทำยังไงดี อืม ไปหา พี่คนที่รับเลี้ยงเราดีกว่า เขาอยู่ไหนเนี่ย นี่หนูนอนไม่หลับอ่ะ เรีบไปนอนได้แล้ว ทำไมนอนไม่หลับล่ะ เออ หรือว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์พ่อแม่ส่งมา แล้วบอกว่า เดี๋ยวดูแลไม่ได้เพราะเป็นเด็กมหัศจรรย์ เด็กที่ไม่เคยหลับไม่เคยนอนเลยใช่ไหมล่ะ หนูก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวมาทำอาหารช่วยพี่ ถ้านอนไม่หลับนะ ค่ะ วันนี้จะกินอะไรดีนะ เอาเมนูง่ายๆ ไม่ต้องเลือกมาก ค่ะ มีอะไรกินหรือเปล่า ทำทอดไข่ก็ได้ เอาง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ นี่ไปนั่งรอเลยนะ เดี๋ยวพี่เอาข้าวไปให้อ่ะ ค่ะ อยากทำเองจังเลย ฮะ ทำเองดีกว่า ดีไหมนะ อยากทำเองอ่ะ งั้นพวกน้ำปั่นอะไรทำเองดีกว่า <laughs> เอ่ม มีวัตถุดิบไหมเนี่ย โห โห เด็กอะไรเนี่ยมหัศจรรย์จริงๆเลย ใช้เวลาแป๊บเดียว ก็ทำน้ำหวานได้แล้ว มีเพื่อนใหม่ด้วย แย่เพื่อนใหม่ ไปไปไป เข้าบ้านได้แล้ว ค่ะ เออ นี่เธอกินอะไรอยู่หรอ เรากินน้ำปั่นน่ะ ขอกินด้วยได้ไหม ได้สิ เราจะทำให้ ขอบคุณ นี่นี่นี่ เอาไป กินน้ำหวานเถอะ อืม เด็กคนนี้แปลกจริงๆเลย มหัศจรรย์มาก เฮ้อ ก็ไม่เป็นไรหรอก อยากเล่นอันนี้จังเลยนะ แต่มันคืออะไร ฮะ มันน่าจะเป็นสไลเดอร์ หู น่าเล่นจังเลยนะ ได้เวลาออกกำลังกายแล้ว โห เด็กน้อยอะไรเนี่ย ทำท่านี้เป็นด้วย โห ต้องเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์แน่ๆเลย พ่อแม่จะมหัศจรรย์ขนาดไหนนะ มากินข้าวเร็ว ค่ะ เอา กินข้าว อยากกินข้าวจังเลย ก็กินสิ เด็กน้อย ไม่กินเหรอ กินค่ะ มันก็นั่งกินเลย ค่ะ อืม อร่อยจังเลย อ้าว ได้เวลาเล่นแล้วนะเด็กๆ ได้เวลาเล่นแล้วต้องรีบไปเล่นแล้วนะ แต่ แต่อะไรอีกล่ะ แต่ฮุหนังสือตำราภาษาบาลี น่าอ่านจังเลยนะ อ่านดีกว่า จะอ่านอะไรล่ะเด็กน้อย จะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษค่ะ โอ้โห ทำไมมหัศจรรย์แบบนี้นะ เก่งมากเลยอ่ะ โอ้ อันนี้มันของ ฮะ เด็กน้อยสองขวบ อ่านหนังสือของปริญญาตรี อ่านออกซะด้วยสิ เฮ้ยเราขออ่านอีกสองชั่วโมงนะคะ ไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนๆเหรอ เออไม่ค่ะ โหเด็กน้อยคนนี้เก่งจริงๆเลยนะ ว่าแต่ พ่อแม่จะเก่งขนาดไหน มหัศจรรย์มากเลยอ่ะ ไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่เป็นเล่น เหนื่อยหรือยังล่ะ เอิมยังไม่เหนื่อยค่ะ ไปเล่นกับเพื่อนเถอะ ค่ะ อ่าประตูประตู เอามาเนี่ยมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเล่นกับเพื่อนๆไปนะ ค่ะ อันนี้น่าสนุกจังอู้สนุกมากเลย ขึ้นไปขึ้นไป สนุกจังเลยนะ ลงไป สนุกสนุก อ้าวแล้วเพื่อนๆไม่เล่นเหรอ มาเล่นด้วยกันสิ อุ้ย เธอเก่งมากเลย เธอปีนขึ้นมาได้ไงอะ สูงก็สูง นี่ นี่เจ้าหนูปีนมาได้ไงเนี่ย นี่ระวังตกนะ ไม่ตกหรอกค่ะ ระวังนะ ค่ะ โอ้ย อันนี้มันกระจก ระวังตกด้วยล่ะ ไม่ตกค่ะ หนูไม่ตกแน่นอน ไม่ตกจริงนะ อ้าว ทำไมตกล่ะ ตอนนั้นบอกว่าไม่ตกไม่ใช่หรอ หนูไม่เป็นอะไรค่ะ โอ้โห ทำไมเด็กน้อยคนนี้มหัศจรรย์จริงๆเลยนะ โอ้ย ไม่น่าแหละ จริงๆแล้ว หนูไม่ใช่เด็กมหัศจรรย์ แต่ว่าหนูคือ คือ คืออะไร บอกมาสิ หนูคือ ผู้ใหญ่ในร่างเด็ก ความลับถูกเปิดเผยแล้วสิ นี่ เธอไม่ใช่เด็กน้อยใช่ไหมล่ะ หนูเป็นแม่มด โห เป็นไรเนี่ย หนูเป็นแม่มดค่ะ จริงเหรอ จริงสิคะ อ๋อ หนูเป็นแม่มดเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ หนูไม่ใช่เด็กน้อย หนูเป็นแม่มด ก็ว่าอยู่ ทำไม ทำไม ทำไมอะไรเหรอคะ ทำไมมหัศจรรย์จังเลย ทำอะไรก็แปลกไปทั้งทีเนี่ย เฮ้ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องเด็กน้อยมหัศจรรย์ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ